ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເດີ້ໝົດທຸกคน มามื้อนี้มาเจอกับสาวติ๊กสองสะใภ้ฝรั่งเศสอีกแล้ว มื้อนี้สาวติ๊กสิมารีวิวอ่าการตัดผมอยู่ประเทศฝรั่งเศสให้ทุกคนฟังนำกัน ก็คือสาวติ๊กมาซอยผมมาซะนะเฮ็ดให้มันเป็นทรง <laughs> แน่ในระหว่างที่สาวติ๊กอ่าตัดผม เควินก็ต้องเป็นอันพี่เลี้ยงชั่วคราวไปก่อน กับลูกสองคน <laughs> สิไหวบ่นั่นแหละเห็นบ่เรากำลังตัดกำลังซอย คือว่าแหละอันทรงทำอิฐที่สาวติ๊กให้เขาจะมาตัดอยู่บ้านแล้วมันแบบ มันเป็นทรงเด็กน้อยเกินไปอะสินะ แล้วก็สาวติ๊กก็อยากให้มันได้อยากเฮ็ดแบบเป็นทรงคือผู้ใหญ่ได้หน่อยหนึ่งอะสินะเพราะว่ามีลูกสองคนแล้วนี่ <laughs> แน่แล้วล่ะเดี๋ยวนี้สาวติ๊กมักที่สุดละแล้วก็ถามว่าสั้นพอบ่ทางหน้าพอบ่แต่ถือว่าสุดยอดสาวติ๊กมักเลย ถึกใจ มีคะแนนสิบก็ให้สิบ ซาวก็ให้ซาวละทำอิฐอันเขาเจ้าว่าสี่สิบห้านาทีว่าซั่นแต่เฮ็ดไปเฮ็ดมาสาวติ๊กอยู่ฮ้านเสริมสวยเกือบสองชั่วโมง นั่นน่ะถึกใจขนาด ก็คือสาวติ๊กสิเฮ็ดสีผมนะนะสาวติ๊กเลือกสีอันคาราเมล แบบเอ่อบ่ได้ย้อมหมดหัวดอกย้อมแบบเป็นหย่อมเป็นหย่อมอะสินะทำอิฐแล้วสาวติ๊กอยากเฮ็ดเป็นมีดแต่ว่าคิดไปคิดมาโอ้ลองเฮ็ดแนวใหม่ว่ะว่าซั่นซะเพราะว่าเราผมสั้นแล้วมันมีแต่สีดำแล้วแบบมันมันบ่เป็นตาเบิ่งว่าซั่นซะต้องใส่สีให้มันเบิ่งคือโอเคมี something แหละสิแน่พูดแล้ว <laughs> ง่วงง่วงแบบนี้เนาะบ่ฮู้ว่าทุกคนเป็นคือสาวติ๊กบ่ทุกเทื่อที่ไปอยู่ฮ้านล่ะ มันง่วงฮ้านตัดผมแน่สี่สิบห้านาทีผ่านไปเควินออมกลับมา ก็เลยบอกเราจ่ายเงินก่อน <laughs> เบิ่งเควินกำลังสิเสียเส้นกับเด็ก โอ้สองคนยางเด้อบ่ฟังหยัง แต่บ่เป็นหยังว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นบอกสาวติ๊กรีแลกซ์หลับสบายๆว่าซั่น
Parti pour dix minutes. Si c'est trop chaud, vous me dites, hein.
โอเค
Ok. Euh, bon.
Yanis, c'est plutôt. Yanis.
Gani touche pas bébé. Ça va? เราสินอนเวลาเราไปแล้วปะเนาะสินอนอยู่รถเวลาไปบะยอน Non chérie. กันนี่มามายังบ่ fini เด้ Là, je suis anti. มาหน่อยมาเฝ้า Je suis anti. กินเลยบ่ Non touche pas. กันนี่บ่จับ Coucou Katisha. นั่งให้กำลังใจมาม่า <laughs> Ça va chérie? Katisha. ฮะ จ้า อยากมาหามาม่าโอ้ après มามามาจับได้อยู่ ปิดไว้มา กันนี่บ่เฮ็ดนะหลังจากอันเคลือบหนังหัวแล้วแล้วก็สระผมแล้วก็โอเคแล้วแล้วเดี๋ยวนี้ก็เรากำลังเฮ็ดทรงกับอธิบายว่าต้องเฮ็ดจั่งใดเพราะว่าสาวติ๊กเป็นคนแบบบ่สนใจบ่บ่มัก volume ว่าซั่นซะบ่มักอันเซ็ตผมซี้เราก็เลยแนะนำเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ว่าซั่นซะ เห็นบ่ประมาณนี้ โอเคถือว่าถูกใจสาวติ๊กที่สุดเลย ในรอบสองปี แน่ประมาณนี้ มันก็เป็นแบบลุคเบิ่งคือเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งว่าซั่นซะ <laughs> ไปบัดนี้สาวติ๊กเอ่อสิพาลูกไปหานายหมอ ก็คือว่าเควินให้สาวติ๊กเข้าไปคนเดียว เพิ่นประกอบรถอิหยังให้ลูกชายเพิ่นสาวติ๊กก็โอเคเข้าไปคนเดียว ตอนนี้กำลังนั่งท่านายหมอ ก็คือว่าเมื่อคืนนี้ลูกสาวของสาวติ๊กไข้ขึ้นสูง แต่ว่าตอนนี้ณตอนนั้นเวลาที่ท่าในหมอนี่โอเคแล้วบ่มีไข้แล้ว แต่ว่าปัญหาคือว่าลูกสาวของสาวติ๊กแล้วมีตุ่มสีขาวอยู่ในคอน่ะ ในปากอยู่ไกลๆคอ แล้วก็เลยกินหยังบ่ได้ไห้ตลอด แล้วก็เลยสิมาหาในหมอเพื่อให้เขาเจ้า test เบิ่งว่าโอเคมันเป็นไวรัสหรือว่าเชื้อหยังบ่ว่าซั่นซะ หลังจากหาในหมอแล้วล่ะสาวติ๊กสิไปซื้ออาหารเดี๋ยวนี้เห็นบ่คนดื้อนี่ฮ้องวากๆอยู่ มื้อเช้านี่เป็นตาสงสารทุกๆเทื่อที่ลูกกลืนน้ำลายแล้วไห้แนะสรุปรวมแล้วก็คือบ่มีหยังบ่ได้เป็นไวรัสบ่ได้เป็นเชื้ออิหยังก็ต้องกลับบ้านไปกินโดโดลิพังคือเก่า มักเผ็ดอันนี้ที่สาวติ๊กปลูกแต่บ่ฮู้ว่ามันสิเผ็ดคืออยู่ลาวเราบ่อันนี้แหละที่สาวติ๊กหว่านออกแล้วแต่ยังบ่ได้ลงสวนเห็นบ่อันนี้แกนผักแกนหยังมีทุกอย่างว่าซั่นซะอันนี้มักอึ <laughs> มักอึแต่มักอึบ่บ่น่าคืออยู่บ้านเฮาเด้และนี่ radish radish อันนี้บ่แซ่บสาวติ๊กบ่มักสาวติ๊กมักแบบนี้ แบบนี้กินกำลังแซ่บ <laughs> มีอันใหญ่อีกสิ นี่มันอิหยังเหรอคือ radish แต่บ่แม่นวะบ่ฮู้คือกันนี่เนาะนี่อันนี้ประเภทมักถั่ว นี่ก็ดอกไม้ โอ้ถ้ามีบานแล้วสติ๊กสีเอามาดอกไม้ไปปลูก นี่มันเกิด นะ ดอกหยังสติ๊กบ่ฮู้ชื่อมันบ่คืออยู่ลาวหั่นเด้ อันนี้ดอกหยังวะอันนี้ สติ๊กลืมละ เบิ่งละ นี่มีสามสีสีเหลือง สีอันชมพู สีแดง เขาเจ้าเขียนนะ เบส อันนี้กล้วยไม้ประเภทกล้วยไม้บ่ ในราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงนี้บ่ฮู้มีหยังอิหยังก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์หมดยังในราคา เจ็ดสิบยูโร เจ็ดแสนกีบได้เท่าใดว่าซั่นซะ แล้วอย่างอันนี้เป็นถุงยางขี้เหงื่อ เออก็คือว่าลูกสาวสาวติ๊กแล้วบ่สบายก็หันแหละอันถ้าสาวติ๊กซื้อลอตเตอรี่หรือว่าซื้อหวยแล้วสาวติ๊กรวยแล้ว ก็คือว่าลูกชายดีปุ๊บลูกสาวอัน อันเป็นคิวต่อไปเลยว่าซั่นก็คือบ่สบายนั่นแหละก็ไปหาหมอเมื่อกี้แล้วสาวติ๊กไปหาหมอคนเดียว เป็นคนเดียวแล้วเควินท่าอยู่รถอยู่ไกลๆหั่นแหละ อ้าวอันนี้เป็นป่าของแกนี้ป่าของแกนี้ผู้ใหญ่ก็กินได้เป็นป่าแบบเป็นแบบนี้นะ สำหรับเด็กน้อยนะป่า เอามาทอดกิน แล้วก็ เฟรนช์ฟรายสติ๊กสิบ่ได้เจาะลึกราคาหรอกดีเด้อถือว่าเป็นห้างที่ราคาถูกได้สิกว่า อีติตาตา ก็คือสัตว์มื้อนี้สติ๊กมีหยังล่ะสิมาให้ทุกคนเป็นครั้งแรกในชีวิตที่บ่แม่นครั้งแรกในชีวิตครั้งแรกในประเทศฝรั่งเศสตั้งแต่สี่ปีที่สติ๊กอยู่นี่ที่สติ๊กหากก็เห็นมื้อนี้ล่ะก็คือว่าที่สติ๊กจับต้องได้ว่าซั่นซะเดี๋ยวเอาไว้บัดสุดท้ายเนาะ นี่สติ๊กเอามาลองเบิ่ง ตอนเป็นเด็กน้อยยากให้ยากว่าเห็นก็ยากให้ยากว่า Qu'est-ce qu'il y a Ganish ลูกสายสติ๊กของคือว่าแล้วบ่ได้นอนจนสวยอันนี้ชีสแกะ บอกว่าเลยถ้าผู้ใดบ่มักเป็นกินครั้งทำอิฐในสีอันนั้นได้ ปวดหากได้แต่ตอนนี้สติ๊กมักมักเพราะว่าตอนทำอีสติ๊กปวดหากละมาเห็นอันนี้ชีสแกะ เนี่ยอันนี้เป็นสเต็ก เป็นสเต็กเอ่อสเต็กเบอร์เกอร์ว่าซั่นอันสติ๊กมักใส่อันนี้เฮ็ดเบอร์เกอร์แต่ว่าเฮาจังบ่ได้มาฟักวักเฮาเฮาตังบ่เมื่อยเออ แล้วก็อันนี้สติ๊กสิลองเฮ็ดอันอาหารใหม่ให้เควินกินเบิ่งสติ๊กสิลองเฮ็ดแบบคืออยู่ลาวแล้วเอาหมูเอาหยังใส่ในหั่นน่ะเป็นมักเผ็ด พริกหยวกเนาะอืมในมักเผ็ด หวาน มักเผ็ดใหญ่ สติ๊กเห็นสีมันงาม โอ๊ย อันนี้เป็นครีมอ่าช็อกโกแลต ช็อกโกแลตต้องติดเงินตลอด นี่ก็เป็นวานิลา วานิลาบ่ อ่าวานิลา ลูกสายลิ้น อันนี้ก็เป็นแฮมแฮมแดงสติ๊กมาเป็นแฮมแดงแฮมสเปน นี่ก็เป็น โซซิชง <laughs> ของกินลิ้น นี่วิปปิ้งครีมสติ๊กกันเฮ็ดต้มยำใส่วิปปิ้งครีมแล้วแซ่บๆสูตรของสาวติ๊ก แฮมขาว ฮอนดอก อันนี้กอมปอดมักไหมมักไหมมักไหมบดของเด็กน้อย พลาสติกแบก แล้วก็เป็นโยเกิร์ตของเด็กน้อย อันนี้โยเกิร์ตของดานิชกะติชากินบ่ได้ ผู้น้อยกายของแกนี่ นี่ไม่ใช่ยูอ่ะแล้วโอ๊ยมาเจ็บแขน แล้วก็ได้อันผักบัวสติ๊กเซ็ตต้มยำกินมื้อแลงนี่ ได้แบบนี้ แล้วก็อันอันล้างถ้วยสไลด์สไลด์ล้างถ้วย อันนี้ละที่อันนี้เป็นน้ำแอปเปิลที่มีแอลกอฮอล์สองเปอร์เซ็นต์ว่าซั่นซะ บ่มีสปอนเซอร์เด้อ มาเว้าให้ฟังซื่อๆสิ่งที่สาวติ๊กอยากนำเสนอก็คือว่า กุ้งใหญ่ ใหญ่ที่สุดคืออยู่ลาวก็คือว่าแหละมันมีโปรโมชั่นเพราะมันสิหมดอายุอีกหนึ่งอาทิตย์ก็หมดอายุแล้วก็เลยว่าแต่ก็บ่เป็นหยังเฮาสิกินมื้อแลงเห็นบ่ กุ้งใหญ่โคตรใหญ่เลยมื้อแลงสติ๊กเฮ็ดต้มยำกินอืม นั่นแหละ เท่านั้นก็ได้หลายเติบได้หลายเติบ เออแล้วอันนี้นะอันนี้ สติ๊กได้อยู่อ่า เอากำโปมาเมื่อวานนี้เป็นอันซอสผัดไทยสติ๊กที่ลองเฮ็ดเบิ่งมื้อหน้ามื้อหน้าสติ๊กสิมาเฮ็ดกินให้เบิ่งผู้สาวน้อยนะผู้สาวน้อยนะไปหาไปหาหมอมาเมื่อกี้แล้วห้องวักวักวักไปเป็นกูดฟอร์มที่สุดแล้วบ่คือคนไปหาหมอจังได๋ลูกสาวสติ๊กเบิ่งคนอื่นแล้วเขาไข้บ่สบายโอ้ยคนไปท่าท่าพบหมอแต่ลูกสาวสติ๊กวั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 ก
Non, c'est à moi.
ฮันแหละเอาสติ๊กบ่ได้เจาะจงบอกราคาดอกเพราะว่าอันสติ๊กอันเป็นเวรลูกสองคนในสติ๊กมาอยู่นอกค่ะเควินอยู่สติ๊กแบบเควินบ่ได้เอาใบบิลบ่ได้เอาใบเสร็จมาแล้วก็บ่ฮู้ แต่ก็ถือว่าดีเด้อแล้วเป็นร้านที่ราคาถูกกว่าเลอแคลร์ถูกกว่าบอนอื่นว่าซั่นซะเออ อะไรไป Au revoir เฮ็ดจังได Au revoir บ๊ายบาย Voilà au revoir chérie <laughs> Au revoir เฮ็ดตลอด <laughs> Au revoir บ๊ายบาย
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt.